โอเค ได้ยินไหม โอเค สวัสดีครับทุกท่าน ใช่ ทุกท่านจำผมไม่ได้หรอก แต่ที่รู้ๆผมยังจำตัวเองได้ ผมไม่เคยเคยหลงลืมไปไหนหรอก ที่มาในวันนี้ผม ผมจะมาเล่น ผมจะมาเล่น เอาชีวิตรอด ใช่ โอเคโอเค เอาชีวิตรอด ครับ วันนี้ผมจะมาชีวิตรอด ชีวิตรอดจากโลกอันนี้ ซึ่ง เพิ่งค่าเก็บไปเยอะแล้วเลย วันนี้ผมมาใน Survivor และใช่ครับ ผม เปลี่ยน Texture Pack ให้มันเหมือนในคอม ใช่ โหลดโหลดมา จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยครับผม อ๋อทำไมไปไปไป โอเค โอเคนะ ได้ยินนะ โอเค ก็กลับมาอยู่ในเกมกัน ตอนนี้ผมหาของออกมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วซึ่งผมนะ ผมมาขุดหินตรงนี้เพื่อเอาไปทำของอย่างอื่นด้วย ผมใส่ resource pack ทีผมนึกว่าคนละเกม แต่มัน ซอฟบิดมาก ซอฟบิดมากแม่ แล้วผมรู้สึกว่ามันซอฟบิดสุดๆ แต่ไม่เอาไอ้ไออันที่ซื้อมาจาก store มาครับนะ อันนั้นซอฟบิดมากเลย คือเราเป็นคนที่ชอบซอฟบิดนะ แต่มันก็ไม่ได้ชอบแบบขนาดว่า เออ มันต้องซอฟบิดแบบบิดจริงๆ one bit เลย one bit มันก็ อืม ดูแทบไม่ออกอะว่าอันไหนคืออันไหนอะ ก็จริง นี่ โอเค ขุด ขุดหาดีกว่า อ่ะ เราจะเห็น เฮ้ย เราไม่มองว่ามันกัน เดี๋ยวเรามีเรื่องกันอีก โอ้ มันจะมีเรื่องกันในไม่ให้ช้า ไหนดูดิ อืม เราตัดไปตอนที่กำลังขุดถ่านเสร็จดีกว่า ไป โอเค ตอนนี้ผม หยุด ผมขุดเสร็จละ ถ้าเสียง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็แปลว่าแม่ผมเปิด แม่ผมเปิด โทรศัพท์ดูอยู่ ใช่ แม่ผมเปิดดู อุ้ย ว้าว อ้าว อ้าว อีกแล้วเหรอ อ้าว อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ เกิดแต่หัววันเลย โอ้ ดูดิ โอ้ย ห้านาที โอ้ ตายแน่กูตาย ตาย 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 จะตายใช่ไหมอ่า เรามีอะไรที่ต้องทำอีกวะ เออวะ หนังสัตว์ อืม เรามีสี่อันทำได้แค่รองเท้าเอง เออ รองเท้า เท้าสักอันก็ใส่ใส่ โอ๊ย โอ๊ย โอ้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้ย เกือบตายแล้ว เอาขุดหินไปก่อนดิ ว่าตอนกลางคืนน่าจะได้เปิดจิมไฟแน่นอน ถ้าถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้น เพราะผมเล่น อาร์ โอ วี มาก่อน มาแป๊บนึงไง ก็เลยรู้ว่าน่าจะเกิดทีมไฟขึ้นแน่นอน เตียงมา เราเซฟกันไว้ตรงนี้ก่อน ไป เฮ้ย จิ๊บ มา มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอามา มา โอ้โห มันเอาสโลเนตให้ตูเว้ย อ้อ ว้าว ถ้ำใหญ่ จริง ตอนนี้ผมเปิดเปิดโหมดเล็งไว้อยู่ มันเล่นยากนะ โอ้โห โอเค ตอนนี้เรายังไม่เจอเหล็กกัน แต่ที่รู้ๆว่าเราต้องหาเหล็กได้ ไม่งั้นเราตายในถ้ำมันแน่นอน โอ๊ย นี่ก็ขยันปล่อยพิษจังเลย โอ๊ย โอ๊ย แน่ ปักท็อตไป เราไม่ได้เล่นแนวคอมนะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้น มันแพงอยู่ มันก็แพงแหละ แต่เพราะตอนนี้เรายังไม่มีรายได้ เพราะเรายังไม่มีรายได้ไง เออ เรายังถอนตังค์พ่อแม่ แม่อยู่เลย เราก็ไม่ได้เล่นเกม Minecraft เก่งอะไรขนาดนั้น แค่แบบ ก็พอเล่นได้ รู้ รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ แต่เราสามารถสร้างบ้านสวยๆได้ถ้ามี ถ้าเราไปครีเอทีฟนะ เราไปครีเอทีฟทีไรเรายังสร้างบ้านได้สวยมาก ถ้าเสียงดังยังไงบอกด้วย พอดีแม่ผมเขาดูโทรศัพท์อยู่ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าผมจะเดินทางอย่างนี้ไปสักพักอะจนกว่าจะหาที่เหมาะๆสร้างบ้านได้ โอ้เกิด เกิดมองเห็นเป็นเหล็กไปแล้ว โอเค ตอนนี้ผมมา มาเจอทาง เราจะไปทางไหนดี ทางบนก็ เออ เออผมไม่ได้ โอเค อัดอยู่ป่ะนี่ อืม โอเค สี่นาทีแล้วใช่ไหม โอเค โอเค ไหลลงไป ใจสู้หรือเปล่า กูจะร้องเพลงนี้ ใจ ให้ออก มา โอ้โห ผมชอบ โอ้โห เอ็นชานซะด้วย นะ อ้าว อย่าอย่า โอเค เฮ้ย อัสลัด <laughs> เออเอ้ย จำ จำไปแบบตอนนั้นได้เลย ยัง ตอนนั้นอะ เรา เรา เราทำอะไรรู้เปล่า เราทำการทดลอง โดย โดยการไต่น้ำใช่ไหม แล้วเราก็ไปเข้าช่อง ช่องที่มันอะไรนะ เออ เรา เราทำวิธีการใน เออ ในเนี่ย เนี่ยอะไรนะ เรียกว่าใน Bedrock เนี่ย อันเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย เขาเรียกว่าเวอร์ชัน Bedrock นะ อ่ะ เราจะมาบอกการความแตกต่างระหว่างเวอร์ชัน เอ่อ อะไรวะ นะ Java กับ Bedrock คือแบบของ Java เนี่ย จะเป็นแบบ มันจะคือเกมที่สามารถรันบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ มั้งนะ ตอนนี้เราขาดแคลนไม้เราก็ เมน โอเค ตรงนี้มึนเกิน โอเค โอ้ ตรงนี้มีเหล็กเยอะแยะเลย ขุดแค่นี้น่าจะพอ พอสำหรับใช้เนาะ ฮะ แล้ว Bedrock เนี่ย มันหมาย มันไม่ได้ชื่อ Bedrock มาตั้งแต่แรกหรอก แต่มันคือ คือไอ้คนที่เขาจะเอาไปเผยแพร่เนี่ย เขาได้ยินผิดไง ว่าเขาไม่รู้จะคิดชื่อยังไง เพราะมันคือ Minecraft แบบเวอร์ชันแอปพลิเคชันไง เขาจะถูกไหม เป็นเหมือนแอป แอปบนโทรศัพท์ แต่ แต่ถ้าเป็นแอปบนโทรศัพท์เนี่ย มันจะไม่สามารถรันเป็นบน Java ได้ นอกจาก นอกจากเองจะต้องมีคอมอะไรสักเครื่องนึงนะ ไม่รู้ดิ มันจะต้องมีคอมอะไร มานะ เราเจอเลยแต่เราขุดบ่ได้ โอ้ เราลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มา เราได้เหล็กพอใจละ มีเดจะแบกอะไร อะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราเอามาลงในนี้เลย อ่ะ มืดพอดี เราไปนอนกันดีกว่า ไป โอ้โห มีทุกตัวที่อยากเกิดตรงนี้ นอน ไอ้ไอ้ไอ้ละอ้าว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  อ้าวอ้าวอุลนอุลนอ้า อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิลอย ฟิลเกอร์ ตุ๊ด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 ตุ๊ จะตายจะตาย เย็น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 โอเคเราเผาเหล็กกัน ยี่สิบหกก้อนเหรอ ได้อยู่ แล้วเราใส่ชุดก่อนหนังไว้ก่อน ทั้งเมื่อไหร่ ค่อยทำ ไหนแมงมุม โอเคเราได้ใยมาหนึ่งอันละ สี่ครับ โอเค ตอนหน้านั้นเราก็ต้องแปรรูปไม้ใช่ไหมให้กลายเป็น พลาสติกก่อน เพราะเรานะ เราได้อ๋อรู้แล้ว redstone มาจากไหน redstone มาจากตอนที่เราฆ่า witch นั่นเอง ถามว่า witch เป็นตัวไหนเหรอไอตัวแม่มดนะครับผมเรียกแบบอินเตอร์อินเตอร์ ไม่เอาผมไม่อยากเสีย อืม เพราะว่าอะไรทิ้งดี ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมไปหาที่ทิ้งขยะก่อน ว้า ยังยังมีอีกอ่ะ โอเคผมได้โบนโบนบิวมาทั้งหมดสี่อันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมไปเทมหมาด้วย ไป เอาอันนี้ทิ้งไป หนึ่งสองแล้วเราก็ทำโล่ ผมทำโล่ไว้ต้องกันตัวเองเฉยๆที่เหลือเดี๋ยวเออเรามีกล่อง เราจะว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะ ถ้าเจ้าของที่เราไม่ใช้หินใช้อันนี้ไม่ใช้ กระบองเพชรไม่ใช้ไม้อันนี้อันเดียวก็ไม่เอาก็ไม่ใช้ หินไม่เอาอันนี้กราเวลเราก็ไม่เอา ส่วนยา Instant Heal เราเก็บไว้เผื่อได้เผื่อได้สู้กับตัวอะไรไม่รู้ เราก็เอาอุปกรณ์มาเก็บด้วย จะมีคนจะมาเข้ามาเล่นแบบเราโอเค ไม่ออกอ้อมออกเดินทาง เรามีเวลาสิบห้านาที ที่ในการเล่น เล่นเจ้านี้ ไปออกเดินทางกัน ก่อนเราจะออกเดินทางไปเราก็ต้องเก็บเก็บเจ้านี้ไว้ด้วยเอาไว้ปลูก โอ้ย Fuck good man โอเค เราเจอทะเลทรายแดงจนได้ ผมจำได้เลยผมเจอบ่อยมากเลยจำได้แบบนู่นเลยอะ แบบนู่นเออ สักประมาณ ตอนนี้ผมไปท่องเลยเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่า อ๋อ จะไปเนี่ยจะไป จุดขอบโลกอะไอตรงนั้นอะไอพิกัดหนึ่งอะ เท่าไหร่ไม่รู้อะหนึ่งสองสองห้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไกลนะ เราจะไม่ลงทำอีกแล้วมันเจอเจอตัวหาเหี่ยวอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย แล้วว่าผมลองได้ต้องแหกเป็นไหมไม่เป็นครับ แต่ผมสามารถเรียนรู้ได้ นะ เหมือนคำพูดใครบางคนเลยไหม <laughs> เนี่ยเฮ้ย Nether Ruin โอเค คลิปนี้น่าจะยาวยี่สิบ ยี่สิบนาทีถึงไม่สิบห้านาทีถึงไม่ก็ถึง ยี่สิบนาที เพราะว่าเรามีทั้งขึ้นภูเขาลงน้ำไปทุกที่อ่ะ แค่ลงถ้ำก็ไอ้นี้ละมามามา เพราะว่าตอนนี้เราไม่ ตอนนี้เราคิดอะไรไม่ออกว่าเราจะทำอะไรดีเราก็เลย เลยมาทำไอ้พวกนี้นี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้เราเล่น Survivor ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องหาของ เราไม่ค่อยอยากตายนะในเกมเนี่ย เพราะมันโคตรซิบแหละ เราขึ้นทางไหนดี กินครับ ขุด โอ้ไปก็ จะทำละเข้าสำรวจ มันทางขึ้นหรือทางลงวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างๆโอ้โห เดี๋ยวมันจะบังเอิญเกินไปเกินไปครับพี่น้อง เราจะบังเอิญเกินไปไม่ได้นะ ถ้าทำบ้านเห็นเหมือนพี่ทักเกอร์ก็ได้ถ้าได้ก็ดีนะเพราะเราก็ทำไม่เป็น โอ้มีชุดเกราะทองให้เรา มีขวานมีอันนี้ เอาอันนี้มา ส่วนอันนี้เราเอามาแทนที่ใหญ่ก่อน ไม่ใช่หรอเราไป นรกได้ตั้งแต่แต่ต้นเกมเลยนะไม่เอานะ เรายังจะไม่ไม่ไป Nether นะเพราะว่ามันอันตรายมาก เนี่ยปรับ จี ยู ไอ เล็กขนาดนี้เรามันแตะยิงกดยากๆอยู่ โอเค ตรงนี้นะเอาอันนี้ทิ้งไปก่อนนะไป เราไปหมู่บ้านกัน เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถหาของของไปพิชิต Ender Dragon ได้ไหม เพราะว่าเราไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เราเก่งขนาดนั้นเรา แบบเก่าเราอะคงไป ดี เอ็น แล้วก็ไปฆ่ามังกรได้แล้ว คือถ้าเล่นแบบ speedrun ทีไรอะ ผมหาของได้ แต่ละอย่างหนึ่งอะที่หาไม่ได้ Ender Pearl เราแทบไม่ได้หาเลยอะระหว่างทาง แต่ตอนนี้หมู ถ้าเราลง plugin ถ้าเกม Minecraft อะไรนะ อี อี ลง plugin ได้ก็ดีไปอย่างหนึ่งคือจะได้ แลกของได้ด้วย เราจะได้แลก Ender Pearl เยอะๆ แต่ตอนนี้เรายังจะไม่ไป ที่ เราจะจะไม่ไป ดี เอ็น เรายังไม่พร้อม โอ้โห ถ้าของขนาดนี้ไป ดี เอ็น ได้นี่ โอเค เรามาถึงหมู่บ้านแล้ว ถ้าจะเก็บของได้หลายอย่าง ตอนนี้เดี๋ยวเราหาหาบ้านที่น่าจะมีกล่องแน่นอน โอ้ มาถึงก็เจอเลย โอ้ my god มีเคด้วย อืม หลังนี้ รู้เลยทำอาชีพบัตรน่ารัก โอเค ไม่มี ตอนนี้เรา เออว่ะ เรายังไม่เคยเห็น blacksmith ใน ในทะเลทรายเลย อยากเห็นนะ เราเห็นมาแค่ เออ ไอที่ ที่ Snow Tundra ที่จะมีอะไรนะ หมู่บ้านวิลเลจอะ หมู่บ้าน villager แล้วก็ taiga แล้วก็ savanna เราเนี่ยเราเห็นมาแค่นี้อะ แต่ตอนนี้ อ่ะ เราเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นาทีพอไหม ตอนเนี้ยอยากอยากเพิ่ม texture pack ของปีกมาก ถามว่าทำไมเหรอ ปีกธรรมดามันไม่สวย ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งให้อ่านด้วย แต่ที่จริงมันก็อ่านไม่ได้แหละผมเก็บเก็บมาเหอะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีอีกเสาหนึ่ง โอเคผมเก็บ เก็บไอ้อันนี้ก่อน เผื่อหิวกลางทาง ไอ้ได้เจอแผ่นนี้แล้วดูรู้สึกว่าดูเล่นในคอม รู้สึกเหมือนเล่นในคอมของจริง คือก็เคยเล่นในคอมนะ แต่เครื่องเรามันช้าเกินไง แล้วบางทีมันเล่นไม่ค่อยได้ด้วย เพราะว่า Minecraft มันต้องใช้การ์ดจอแรงๆเลย แล้วเรายิ่งไม่ค่อยมีตังค์ซื้อ ซื้อไอ้นี่อยู่ ยิ่งโน้ตบุ๊กแรงๆอ่ะ เราไม่มีตังค์ซื้อโคตรๆอ่ะ แล้วค่ะ ถ้าจะเอาแบบแรงๆจริงอ่ะ โอ้โห ไอ ต้องซื้ออะไรนะ ไอ ASUS Gamer TUF อะ ASUS TUF อะ อันนั้นแหละ โอ้โห แรงจริง อันนั้นแรงโคตรโคตร ว่าเขาบอกว่ามันเล่นเกมได้ด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ซื้อกัน ราคามันแรง ราคามันแรงเกินกว่าที่เราจะซื้อไหว ตอนนี้เราก็ต้องอด อดใจรอไปซื้อกันดั้มก่อน ว่ากันดั้มคืออะไร อะไรมันก็คือของเล่นชนิดหนึ่งไง ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนที่ ก่อนที่เราจะจากกันเราก็นี่ครับ เราก็จะบอกว่า ทุกคนมีสิทธิ์เล่นเกมไหมครับ และอย่าเหยียดเกม ใครเหยียดเกม แล้วมาเมนใต้นี้ ไปเล่นทางอื่น ถ้าวันเสาร์ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดี อืม โอ้ แครอท เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวไปสักประมาณอีกสักพันบล็อก อีกสักพันบล็อกน่าจะ ถึงละ ที่หมายของเรา เราก็จะเซฟไว้ตรง เราก็จะขอยึดบ้านนี้ไปก่อนเลยก่อน อ๋อ เฮ้ย ลุงเจ้าสิ นี่บ้าน นี่บ้านผม อย่าสิ ลุง ลุงจะทำอะไรเนี่ย นี่บ้านผมเนี่ย โอ้ยอยากสวยเลย โอ้อยากสวยเลย โอ้ อย่างสวยเลย เอ้ยลุงตื่นก่อนนี่เตียงผม อ้า บอกเลยตื่นเช้ามากกูดู น่าจะโดน iron golem ควิด แต่ว่าควิดยังไงเหรอ ตีขึ้น โอเค เรานอนได้ละ โอเค มีบล็อกอะไรบ้าง วันนี้เราใช้บล็อกหินตี ตี iron golem ก่อน Heavy Machine Gun บอกเลยถ้าตี iron golem โดย โดยไม่ต่อบล็อกสูงสักประมาณสี่ สามสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย เออ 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 เดี๋ยวนะ เราเหล็กมาหกก้อนใช่ไหมโอเค อ๋อโอเคเราได้เหล็กมาแล้ว สุดท้าย iron golem ที่โดนเราตีไปเลย โอเค โอเค มา เดี๋ยวเราไป อืม เราทำอะไรดี เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลย ไปสิ ไป โอเค ก่อนจากกันไปวันนี้ นี่ผมก็ขอขอบคุณที่มาดูคลิปผมด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไง ผิดพลาดประการใดหรือ อยากด่าอะไรก็ด่ามา เอาแบบไม่แรงนะ เรา เราไม่ชอบ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย